สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุขคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีตอนเช้าเช้าครับอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับผม นะครับตอนนี้ก็ทีมงานก็เตรียมตัวครับผม เตรียมรถเตรียมร่างพร้อมเสียออก เดินทางสู่วังสะพุงจังหวัดเลยเนาะครับเนาะนี่ครับทีมงานเรา นะเช็ครถเช็คล่าเตรียมพร้อมนะครับ ผลล้างรถ กันไว้เตรียมพร้อมเดินทางสู่เมืองเลยนะครับเด้อ โอ้ประมาณ600 700โลพุ่นนะครับ ถึงปานนั้นอยู่บ่ มาถึงหรอกเนาะครับเนาะประมาณ500โลบ่หรือ600โลหรือ700โล ไปเมืองเลยนี่ ซ้ำไปกรุงเทพอยู่บ่นี่ เพราะมันกันนะครับโอ้ซ้ำไปกรุงเทพมันนะครับ นี่ครับประมาณตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายนะครับเสียออกเดินทาง นะครับนี่ครับตอนนี้โชเฟอร์เฮาก็มาล้างรถ นะครับเช็ครถเช็คระบบ รถให้เรียบร้อยครับก่อนออกเดินทาง เช็คยางลม นะครับล้างรถอย่างดีครับก่อนไปก็ล้าง ตอนมาก็ล้าง
หนีไปหนีไป
ตอนมาบ่ค่อยล้างครับนี่ไปนี่มันแต่ว่าตอนไปนี่สิมาล้างแหน่จักหน่อยครับล้าง รถนะ มันก็บ่ได้แล้วครับช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนครับหน้าฝนก็ล้างบ่อยแหน่จักหน่อยมีขี้ตมขี้โคลน ช่วงนี้ก็บ่มีปัญหาครับ นี่ครับ ทีมงานเราโชเฟอร์เราก็ล้างรถ เตรียมความพร้อมครับแล้วครับพอกันนะครับเด้อมื้ออื่นเด้ออยู่ทั้งวังสะพุงผลเมืองเลยกับแสงทองฟินแลนด์ ฮะ
มื้อนี้ไม่เอาหนังเลยมื้อนี้
บ่โอ้ อยู่ห้างก็ยังกินบ่ทันเบิดอยู่ ครับทีมงานเฮาก็ นะครับเตรียมล้างรถนะครับ เตรียมเช็คระบบรถ เช็คน้ำมัน เช็คน้ำหม้อน้ำหม้อในครับเช็คลม ทุกอย่างครับก่อนออกการออกงานทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัย ของรถนะ ยังบ่เสียกลางทาง ถ้าไปเสียกลางทางลำบากนะครับเด้อต้องเช็ค ก่อนเช็คลมเช็คยางไว้เรียบร้อยครับผม นี่แหละครับก็ล้างรถล้างล่าเช็คน้ำมันเครื่อง เช็คหม้อน้ำครับผมนี่ นะครับ ก่อนจะออกเดินทางทุกครั้งครับ ครับตอนเที่ยงๆบ่ายๆนะครับก็จะพาทีมงาน เดินทางมุ่งสู่ จังหวัดเลยวังสะพุงครับผมนะฮอดประมาณ6 ทุ่มตีหนึ่งผมนะครับเด้อครับเด้อ เนาะ นี่ครับตอนเช้าๆอยู่ที่โกดังสายัณต์ซาวด์1997ครับรถแห่ก็เตรียมพร้อมเสียออกการของงานนะครับนี่ครับหันหัวมาทางนี้ไปว่าเสียออกงานได้เนี่ยครับนะ รถแห่หน่วยหนึ่ง บนสายัณต์ซาวด์พร้อมด้วยหน่วยสี่ครับผม หน่วยสอง หน่วยสองก็สิออก นะครับช่วงนี้ช่วงมีการมีงานกับช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยครับนี่ช่วงนี้นะครับมีการมีงาน ครับผม ทีมงานเฮาล้างรถแล้ว เมื่อได้พอกันครับครับแสงทองฟินแลนด์ นำทีมโดยแสงทองฟินแลนด์ นำทีมโดยแพรวพราว แสงทองพยาบาลฟินแลนด์ นะครับช่วงนี้ก็สิ มีงานไปฮอดพุ่นละ เมษาก็สิพักคอดแต่ว่าซั่น ก็สิไล่สดเอาเด้อครับเด้อ เวทีใหญ่ไปบ่ได้เบิ่งกับฝากมาเบิ่งนะครับเด้อ ต่อไปสิบ่ได้ไปเวทีใหญ่นะครับไป มีแต่ไล่สดนะครับเด้อหลังสงกรานต์ไปแล้ว แต่จะเบิ่งเอานำ ใต้กลุ่มปิดเอาหลังสงกรานต์ไปเนาะครับเนาะ สำหรับแสงทองฟินแลนด์ครับผม หลังจากสงกรานต์ไปแล้วทีมงานเราก็แยกย้าย กันครับผมต่างคนต่าง ไปครับ ไปน้ำงานกับเครื่องอื่นครับผมไปกับเครื่องเสียงอื่นไปน้ำหน่วยอื่นครับผม ผู้ใดมักทั้ง เป็นคนไหวให้เก่ากับไป ครับ รถสี่คันกับสี่ รถเดือคันหนึ่งสองคันไปตะไลสดมันก็บริใช้รถหลายคันเนาะครับเนาะ เพื่อนก็สิไปเฮ็ดงาน ไปเฮ็ดการต่อผลอาซ้ำสิเปิดวงครับผม นี่พอกันอีก ช่วงนี้ก็ไปกันอยู่ครับพุ่นน่ะจนฮอดวันที่18ทำหน้าที่ไปฮอด18พุ่นน่ะ18เมษาแล้วก็จังสิว่ากันใหม่ ครับผม พอกันครับทั้งเมืองเลยนะครับเริ่มมื้ออื่นครับ มื้อนี้ก็สิพากันเดินทางเนาะครับเนาะ ครับขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ